ดับเบิลยู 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 ดอท สป็อคดาร์ก ดอท ที วี ภูมิใจนำเสนอ
สวัสดีคุณผู้ชมโมเมพาเพลินค่ะ ก็ยังอยู่กับ Series เรื่องการแต่งตาให้เข้ากับสีคอนแทคเลนส์ที่คุณชื่นชอบกันอยู่นะคะ ซึ่งวันนี้ก็เลือกสีเทามาเล่นกัน แล้วก็แต่งดูซิว่าโมเมจะสามารถทำให้สีรอบๆ ดวงตาของเราเนี่ยมันแบบดูเข้ากัน ดูทำให้คอนแทคเลนส์มันดู bright ขึ้นสว่างขึ้น แล้วก็เก๋มากยิ่งขึ้นได้หรือเปล่านะคะ วันนี้เลือกจับคู่สีที่เป็นลักษณะสีใน Family เดียวกัน ไม่ได้เป็นสีคู่ตรงข้ามเหมือนคราวที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นสีออกเทาๆให้เข้ากับคอนแทคเลนส์สีเทานั่นเอง ทำอย่างไรไปดูกันค่ะ โอเคค่ะ Contact นะคะก็เป็นสี Gray นะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็จะใช้ตัวเดิมนะคะ eSpoir Face Prime Makeup Booster เป็นสิ่งที่ชอบเป็นพิเศษ เพราะว่านางควบคุมความมันได้ค่อนข้างดี แล้วก็ปรับให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้น โดยไม่ทำให้มันรู้สึกว่ามันแบบขาวจุงเบย แต่มันก็จะไม่ได้ไม่ได้เป็น glow glow เหมือนไอ้ตัว Face Glow ตัวที่หมดประเทศไปอยู่ช่วงนึงอะนะคะ ฉันมั่นใจว่าเดี๋ยวฉันจะต้องเห็นเด็กที่ไหนสักคนมันไปซื้อมาที่ออเดอร์มาจากร้านเกาหลีสักร้านหนึ่งแกแต่มันดีจริงๆนะเว้ย มันใสเลยนะเว้ย หน้าที่ใสอยู่แล้วยิ่งใสขึ้นไปกว่าเดิมเลยนะ แล้วแป้งคุมมัน โอ้โห happy เข้ากันดีเลย ไม่รอด อยู่กับฉันเนี่ย เงินมีเท่าไหร่ก็หมด พูดเลย มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขาหรือก็ไม่ จะมีใครบังคับก็หาไม่ ซื้อมาเอง <laughs> เหมือนฝนอันชื่นใจ <laughs> สั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจเออ Liquid Foundation นะคะที่ช่วงนี้ใช้บ่อยๆ เนื่องจากว่าเอ่อพอเข้าหน้าร้อนหน้าฝนที่มันมีความแบบชื้นนิดนึงหน้ามันก็จะมันง่ายขึ้นนะคะ ก็เลยพยายามใช้รองพื้นที่มันคุมมันหน่อยนะคะ อันนี้ก็ Maybelline Fit Me Matte and Poreless นะคะ หมดไปแล้วขวดหนึ่งอันนี้ซื้อมาใหม่ตอนที่ไปนิวยอร์กครั้งล่าสุดที่ผ่านมานะคะ ยังใหม่มากสะอาดมากคุณแม่ อีกอันนึงนี่คือแบบยอย แจ้มาก ไม่ชอบอย่างเดียวตรงที่มันเป็นแบบงานเทนี่แหละไม่ใช่ขวดปั๊ม เพราะว่ามันจะเลอะเทอะไปหมด ยิ่งเมื่อมันอยู่ไปนานๆ แล้วมันจะยิ่ง very เลอะเทอะ และที่สำคัญนางจะชอบไปเลอะเทอะบนเครื่องบิน เพราะว่าเหมือนความกดอากาศบนเครื่องบินอะไรเงี้ย พอเปิดมาอีกทีนะคะจะแบบ หมดนี่เลยเหรอ เสียดายของจุง ดีนะว่า drug store ถ้า high end แล้วยังไม่ให้ปั๊มอีกจะเอะอะมาก เดี๋ยวคราวหน้าไปต้องไป match สีใหม่แล้วอะช่วงนี้เข้มนิดนึง อุทาหรณ์สอนใจชะนีไม่ยอม match สีตัวเองใหม่เนาะ แต่ก็คือไม่ได้แย่นะ แต่แค่ว่าบางช่วงถ้าเกิดหน้าขาวจะรู้สึกว่านางเข้ม เพราะนางมีความ oxidize นิด ๆ ไม่แย่ not too bad but little bit little more นะ Match Perfection Concealer จาก Rimmel อยากจะใช้ให้หมดเพราะว่ามันดีแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออไหน ๆ ก็หมดเป็นอัน ๆ ไปแล้วกันชะนี จริงๆแล้วสำหรับสีเทานะคะอันนี้อาจจะแบบทำให้คุณผู้ชมงงไปกว่าอันที่แล้วนิดนึงเนื่องจากว่าอะอย่างสีแบบเฮโซมันก็คือน้ำตาลเขียวๆใช่ไหมมันยังอยู่ในวงล้อสีไงว่าแบบเอาน้ำตาลเขียวอยู่ตรงข้ามใครแต่สีเทาในวงล้อสีไม่มีเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ววิธีการที่เราทดลองเองแล้วรู้สึกว่าง่ายที่สุดก็คือใช้สีในกลุ่มโทนสีเดียวกันอาทิพวกสีเทาหรือว่าสีแบบสีเงินที่มันอ่อนกว่านิดนึงนะคะเพื่อที่จะเล่นกับสีคอนแทคเลนส์ให้มันชัดขึ้นไม่ได้เล่นกับคู่สีตรงข้ามอันนี้ก็เป็นอีกวิธีนึงก็ได้ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่างงงวยจุงเลยสีตรงข้ามคือสีอะไรอะไรเงี้ยก็พยายามคลุมโทนเหมือนเวลาที่เราบอกบ่อยๆว่าถ้าจะปัดแก้มสีออกโทนส้มสีปากก็ให้มันมีติ่งของความส้มอยู่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็จะช่วยได้ส่วนอื่นใช้พี่คนเดิมเพิ่มเติมคือความสดใส Naked Skin มาจาก Urban Decay นะคะสี Mid Light Neutral เอะอะลงไปในที่ที่เราต้องการจะบดบังความชั่วร้ายของเรานิดนึง Too Faced Shadow Insurance นะคะลงเป็นเบสไว้ก่อนเลย วันนี้นะคะจะใช้ palette นี้แล้วก็เดี๋ยวจะดูไปว่าทิศทางที่อยากจะไปต่อจะเป็นยังไงแต่เริ่มด้วยคุณคนนี้ก่อนนะคะอันนี้คือ The Free Spirit นะคะ palette จาก Marc Jacobs นั่นเองที่ซื้อมาตอน Holiday เมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะคะไม่รู้ว่าจะยังมีอยู่หรือเปล่าแต่เอาจริงๆแล้วคือสีที่เราจะใช้เนี่ยก็จะเป็นพวกสีเนื้อสีเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมีสีสีเงินสีเทาอยู่เยอะเพราะว่าเราอยากจะส่งเสริมสีเทาที่มันอยู่บนเปลือกตาของเราให้มันดูชัดยิ่งขึ้นนะคะแต่ถ้าใครไม่มี palette นี้นะคะเดี๋ยวเราอาจจะไปต่อกันที่ THREE เป็นเหมือนแบบ pigment อะสี Metal Clouds นะคะแล้วก็อีกอันนึงถ้าเกิดใครไปจับคอลเลกชันนี้มาไว้ได้พี่คนนี้สวยมากนี่คือ NARS มันมาจาก Steven Klein Collection นะคะแต่คิดว่าน่าจะมีขายเป็นซิงเกิลธรรมดาด้วยสีชื่อ Stud นะคะก็จะเป็นสีแบบเงินเงินเทาๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เดี๋ยวเราจะลงสี เนื้อทั่วๆก่อนเพื่อให้มี base ให้มันเกลี่ยง่ายๆลื่นๆนิดนึงก็จะใช้สีเนื้อจาก palette นี้แหละแต่มันจะไม่ได้เข้มมากเป็นแบบ super smoky อะไรนะเราคิดว่าวันนี้เราอยากได้ลุคที่มันเป็นสีเงินแต่ว่าดูแบบ bright ๆหน่อยเนี่ยเราจะใช้สีเงินเงินอันนี้นี่พี่คนนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ top ด้วยพี่คนนี้สวอชให้ดู คนนี้ shimmer มากเลยมีความหนุกหนานอยู่คนเดียวบอกใครไม่ได้จริงๆแล้วอ่ะมันดูไม่เงินเท่าวันนี้นะอันนี้มีความแบบเหลือบเหลือบทองทองคือมันเหมือนมี shimmer สองสีผสมกันอยู่อะค่ะแต่อันนี้เป็นแบบ true silver มาลองเล่นกันดูคือจริงๆแล้วสีตาสีเทาเนี่ยมันหายากมากเลยนะคุณผู้ชมในชีวิตจริงอะส่วนใหญ่แล้วฝรั่งก็จะมาเนี่ยแหละไม่เขียวก็ฟ้าไปเลยนะคะสีเทาๆนี่แบบไม่ค่อยเห็นนะน้อยมากที่จะเป็นเทาชัดๆอย่างเงี้ยสีหนึ่งที่พี่ไม่เคยเข้าใจเลยคือตาสีม่วงมันไม่มีอยู่จริงในโลกนี้หรือมี ไม่มี อาจจะไม่รู้เราอาจจะไม่เคยเห็น เราจะใช้สีน้ำตาลเทาๆอันนี้นะคะ เพิ่มเข้าไปตรงกระบอกตานิดนึงเพื่อให้มันเกิดมิติที่ชัดหน่อย เพราะว่าตัวเราเองเป็นคนที่ถ้าใช้สีอ่อนมากๆ หรือพาสเทลมากๆเนี่ยมันดูค่อนข้างจะแอบหลอกนิดนึง ก็เลยจะใส่สีน้ำตาลเข้าไปเพื่อให้มันดูมีมิติหน่อย แล้วก็เพื่อลดอาการแบบบวมด้วย เพราะว่าบางทีเวลาเราใช้สีที่มันอ่อน แล้วก็วาว shimmer มากๆเนี่ยมันทำให้ตาดูบวม แล้วก็ขาดมิติที่มันเคยมีไปนะคะ ใส่เงาตรงกระบอกตาเข้าไปนิดนึง แต่ถ้าใครไม่มีปัญหานะคะ อาจจะเป็นแบบคนที่ผิวขาวกว่าโมเมอีก แล้วก็ไม่รู้สึกตกใจกับการใช้สีพวกกลุ่มพาสเทล คือสีพาสเทลหรือสีอ่อนต่างๆเนี่ยจะอยู่แล้วค่อนข้างโอเคกับคนที่ขาวนิดนึง อย่างเราเองเนี่ยค่อนข้างจะเหลือง พอลงสีเทาเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นลงไปเนี่ยมันก็จะไม่เป็นเทาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ มันอยู่บนผิวเรา มันก็จะผสมกับสีผิวเราเข้าไปอีกนิดนึง แล้วมันก็จะอุ่นขึ้น ต้องหาตัวช่วยหน่อย เราจะถูกกับสีพวก jewel tone ที่มันเป็นแดงก่ำม่วงก่ำเขียวมรกตเพราะว่ามันมีความเข้มของสีมากพอที่เวลาอยู่บนผิวเราแล้วอ่ะมันไม่ผสมกับสีผิวเราแล้วเปลี่ยนสี วันนี้ดูมีแบบทักษะและมีความรู้สูงมากจริงๆทำไมวะ ใช้เอ่อ pigment ของ THREE นะคะ ชื่อสี Metal Cloud ที่บอกนั่นเองกับแปรงเล็กๆสักอันหนึ่งอันนี้กับหัวตานะคะ เดี๋ยวเราจะไล่น้ำหนักเขาหน่อยหนึ่ง นี่ใช้ MAC สองสามหนึ่ง วันนี้อยู่กับ MAC หมดเลยนะ เมื่อกี้สีที่แพ็คลงไปอันแรกที่เป็นแปรงแบนนะคะ คือ สองสามสาม อันที่เป็นแปรงสองด้านแบบนี้ แต่จริงๆ ถ้าเกิดใครมี สองสามเก้า ปกตินะคะ ก็เป็นทรงเดียวกันเลย แต่แค่ขนแปรงไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง แล้วก็ตัวที่เอามา blend ก็คือ the usual สองหนึ่งเจ็ด แล้วเดี๋ยวใช้นิ้วมือกับเอ่อ Stud จาก NARS นะคะ ลงอันนี้ไปตรงกลาง เพราะเราอยากให้มัน shimmer เป็นพิเศษ แล้ว shimmer พี่คนนี้คือดีดีดี เราค้นพบว่าถ้าเราอยู่กับสีอ่อนขนาดนี้ เราจะดูหล่อนมากเลยเว้ย เราจะต้องเอาสีเข้มเข้าไปช่วยนิดนึงละ อย่างที่บอกว่าเราไม่สามารถเป็นชะนีพาสเทลได้ว่ะ เทาเข้มแล้วกัน ไหนๆพี่เขาก็มีอยู่ อย่าไปให้สุดจนถึงดำเลยแกเอ้ย เดี๋ยวจะไม่ได้แต่งตาเบาๆอย่างที่อยากจะแต่ง ถ้าใครบอกว่าไม่ชินแล้วอยากได้เข้มกว่านี้ก็ใส่สีดำเข้าไปอีกนะคะ แต่ว่าวันนี้เราคิดว่าเราจะสุดที่พี่คนนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ liner สีดำเป็นตัวทำให้มันดูคมขึ้นเข้มขึ้นแทนละกัน liner นะคะ Essence Long Lasting Eye Pencil ราคาถูกและดีมีในโลกนะคะ เป็น liner แบบดินสอ มันจะแบบไม่ดำสนิท มันจะมีดำกว่านี้อีกเบอร์หนึ่งแต่อันนี้เป็นแบบเป็นเหมือนเทาเข้มนะคะ เพราะกับลุคนี้เรามีความไม่อยากใช้ที่มันเป็น liquid liner เท่าไหร่ ก็สำหรับพวก gel liner ที่มาในรูปแบบแท่งก่อนที่เขาจะแห้งอะค่ะ เราสามารถที่จะเอาแปรงมาเกลี่ยให้ได้ shape ที่ต้องการได้ กลับมาที่เทาเข้มเมื่อกี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าลงดินสอไปแล้วเราจะเซตให้มันอยู่ด้วยฝุ่นหน่อย แล้วก็อยากจะทำให้มันไม่เข้มมาก คือข้างบนน่ะเราไม่ได้ลงเพิ่ม เพราะว่าเราอยากให้มันเป็นสีเทาเข้มจริงๆ แต่ว่าโคนขนตาล่างเนี่ยอยากให้มัน soft ลงหน่อยนึง ก็เลยเอาสีเทาที่เราเล่นไปแล้วนั้น กลับลงมาระบายลงไป ขอกลับมาฟาดหัวตาเพิ่มนิดนึงด้วย เอาล่ะ ดัดและปัดเลย ที่ดัดขนตา Surratt นะคะ แล้วก็มาสคาร่าวันนี้ Super Sizer จาก CoverGirl ก็มาสคาร่าอะไรก็ได้ที่ช่วยให้ขนตาคุณแบบว่าเอะอะมะเทิง เพราะว่า Series นี้เราจะไม่ค่อยอยากติดขนตาปลอมเท่าไหร่ เราอยากจะให้มันไม่บังสีตาที่เราแต่งไป จะขอใช้มาสคาร่าที่มันแบบ super volumizing super long อะไรอย่างเงี้ยกันไป เดี๋ยวไปเขียนคิ้วก่อนนะคะ วันนี้คิ้วก็ง่ายๆเลย เดี๋ยวใช้เอ่อ Tom Ford Brow Sculpting Kit เฉยๆ แล้วก็เดี๋ยวจะปัดให้มัน soft ลงด้วย ทรี ดี Brow Tones จาก Benefit นะคะ Quick quick let's go <laughs> Shade and Light Palette นะคะ จาก Kat Von D ค่ะ เพื่อไม่ให้หน้าแลดูเป็นชนีที่ไม่มีสัดส่วนอะไรเลยต่อไปนะคะ เราจะใช้พี่คนนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้จะอันนี้จะเข้มไปนิดนึงก็เลยจะใช้พี่คนนี้ที่ออกเทาหน่อย เออเหอะโครงหน้ามาแล้ว bronzer เราจะใช้พี่คนนี้เลย เพราะว่าถ้าเทียบกันนะคะ คุณคนนี้เป็นน้ำตาลเทาที่สร้างเงาได้ แต่คนนี้ก็เป็นน้ำตาลแบบธรรมดาขึ้นมานิดนึง เราจะ light ๆบริเวณขอบๆไปหน่อย เพราะว่าเราไม่อยากให้มันเป็น bronzer แบบ shimmer bronzer อะอยากได้แค่แบบให้หน้ามันดูไม่ขาวเป็นแป้นๆอะก็นะขณะจิตที่คุณได้ชมคลิปนี้ ดิฉันว่าคุณน่าจะมีโอกาสได้ซื้อ Kat Von D ในประเทศนี้แล้ว ก็ good luck everyone good luck fighting for that palette เย่ไฮไลท์วาวๆดีกว่าเนอะ Hourglass Euphoric Strobe Light นะคะ วันนี้ใช้แปรง Morphe ห้าศูนย์หนึ่ง เอ็ม ห้าศูนย์หนึ่ง ปัดแก้มนะคะจะใช้สีที่อ่อนหน่อยนะคะ เพราะว่าอยากให้มันคลุมโทน ปกติแล้วเรามักจะจับคู่สีออกโทนเย็นนะคะ โทนเทา โทนฟ้า โทนอะไรกับปัดแก้มที่ไม่มีความส้มอยู่นะ จะเป็นชมพูแท้ๆ ก็เลยใช้ Benefit Dandelion นะคะ อยากได้ชมพูชัดๆเลย แต่ไม่ชมพูมากนะ ไม่งั้นจะเตรง แล้วก็นี่ใช้แปรง Surratt ปัดแก้ม มันจะไม่ shimmer มากด้วยอะค่ะ บางอันแบบปัดแก้มพอ shimmer มากไป มันก็จะดูแบบ เราว่าพอมันอยู่กับสีเงินมันดูเยอะไปหน่อย tone down ลงมานิด สีตาของฉันวันนี้ดูไม่เป็นตัวเองเลยแก มันไม่มีความอบอุ่นอยู่เลย มาในกลุ่มของความ cool tone หนักมากจริงๆ ฉันรู้สึกเหมือน mermaid ยังไงบอกไม่ถูก ตอนแรกจะทา gloss สีอ่อนๆนะคะ แต่คิดไปคิดมาแล้วมันจะดูแบบป๊วยไปกว่านี้นะคะ ก็เลยผสมสีดีกว่า คือหาสีตรงกลางที่อยากได้ไม่ได้ แล้วเจอสองพี่คนนี้เราก็เลยจะเอาเข้ามาผสมกันนะคะ Laura Mercier what are you Paint Wash Liquid Lip Color สี Orchid Pink แล้วก็ Petal Pink Base เราจะใช้สีอ่อนนะคะ เป็นหลัก สัดส่วนประมาณสักแค่นี้ ใช้พู่กันแอนนาซุย ตอนนี้อยากได้ Liquid Lipstick ของ Jeffree Star ที่เป็นสีขาวมากเลย มันน่าจะช่วยให้การทาสนสีในชีวิตเราง่ายขึ้น เอาละสบายใจไก่ย่างละ และนี่นะคะก็คือ finito look นะคะ เสร็จแล้วสำหรับการแต่งตาเพื่อส่งเสริมการใส่คอนแทคเลนส์สีเทานั่นเองนะคะ ก็เลือกสีที่มันอยู่ในกลุ่มโทนเดียวกันนะคะ มาเน้นความชัดของสีเทาให้มันชัดยิ่งขึ้น เพราะว่าจริงๆตอนแรกเราใส่เข้าไปเนี่ยแล้วเราแอบรู้สึกว่าเอ้ยมันยังดูเทาไม่มากเวลาอยู่บนตาเราเนาะไปผสมกับสีน้ำตาลอะไรเงี้ย คือเนื่องจากว่าเลนส์มันเป็นเลนส์ที่ยังค่อนข้างดูธรรมชาติหน่อยไม่ได้เปลี่ยนสีตาไปซะเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ พอใส่สีเทาเข้าไปรอบๆมันก็ทำให้สีดูชัดขึ้น แล้วก็เลือก pair กับสีลิปที่มันชัดขึ้นมาหน่อย เพราะไม่งั้นตอนแรกเนี่ยพอใช้เป็น gloss อ่อนๆมันแลดูแบบหายไปเลย ดูไม่มีสีสันเอาซะเลยนะคะ ก็หวังว่าคงจะถูกใจกัน เดี๋ยวคราวหน้าเราคิดว่าเราคงจะต้องใส่คอนแทคเลนส์สีแปลกไปอีก เพื่อครอบคลุมทุกคนทุกสีตาไปดีกว่า เหนื่อย สวัสดีค่ะ